รถที่อยู่จอดรถเลย
ไม่เป็นไร ก็เขาอยากถอยมาก็ถอยมาเลย ควานก็ตื่นเต้นนะไม่ได้เจอหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะคุณแม่ประมาณ สามเดือนแล้วแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้เจอเจ็ดเดือนไม่ได้เจอกันเจ็ดเดือนแล้วนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> กลัวรถทางนี้ทางนี้
เราจะมาหา
เอามองมองดูก่อนใครอย่าเพิ่งตกใจ มองดูก่อน เออเสียงใครน่ะ ดูดูหน้าแม่บ่อเพชรนะ
ก็เสียงใครเอ่ย
เราจำกันได้ที่ใจ อู้
ใคร
<laughs> ทางนั้นร้องใหญ่เลย <laughs> ทางนั้นร้องใหญ่เลย อุ้ยมีเสียงด้วยน่ารักมาแล้วบ่อบุญสวัสดีแม่เจค่ะ โอ้
บุญในบุญ
เออเออ
ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ลงเลยร้องแล้วแม่แม่
เฮ้ยใครมาเอ่ยใครมา
ไหนไหนระวังสองคนนี้แม่แม่จำได้ไหมว่าคนไหนเนาะบอบุญเนาะ
เอ็นดู ในรอบเจ็ดเดือนนะคะแม่แม่
เดี๋ยวมาเลยไหม อุ้งยิงไม่กี่สะเดี๋ยวเอาอีหน่อยลงกันบ่ เดี๋ยวเอาอีหน่อยลงกันก็ได้อีอุ้งยิงไง เอาอีบอบุญลงกัน
แม่จ๋าหนูมาแล้ว <laughs> หนูมาแล้วจ้า มากับ น้องอุงอิงนะคะมากับน้องอุงอิงมากับเพื่อน
โตแท้
บุญแล้ว
เออตัวไหนกันแน่เนี่ย
ตัวไหน ตัวไหนกันแน่บ่อบุญ
ได้อยู่
ได้ยินเสียงลูกร้องนะคะแม่แม่จ๋า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ เฮ้ยมามาเขา
อุงอิงมาก่อน
ด้วยขนาดใหญ่
อ๋ออย่าลืมถ่ายคลิปค่ะถ่ายแล้วนะคะ อุงอิงมาแล้วจ้าเช็คเลข
โอ้น้อง
มีเพื่อนบ้านทราชมาด้วยโอ้สวัสดีค่ะ โอ้น่ารักจังเลย
ไหนบอบุญไหน
โอ้นันบอบุญ
บุญบอบุญสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะหน่อย
จ้าดีๆจ้าดีๆจ้าดี
ไหนไหนไหน
มาหาแม่แล้วมาเยี่ยมแม่แล้ว
ไหนแม่ไหนลูกแม่เพชรเพชรหันก้นอยู่นั่นแหละไหน
ไปหันก้น
โอ้ยายจำได้ไหมยายจำได้ไหมโอ้ยายจำได้อยู่
จำลูกสาวได้ไหมเออ
ไหนไหนไหนลูกสาวเออเอาจำจำโอ้
เออ เออจำได้เออลูกสาวนี่หว่า เออ
โอ้ดูครับ
เอ้ยครับตอนไหน
คุณตายายคุณตายาย
น่ารักมากเลย โอ้ดูสูง สูงเกินครึ่งแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
โอ้ยขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย
ขอก่อนหน่อยนี่โอ้ยกินหน่อย
โอ้ยตัวหัวพ่อแล้ว
โตเป็นสาวแล้วไอ้หนูโตเป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้ว
โอ้
รักเลยรักเลย
ร้อง
จำได้
จำได้ไหมจำได้
จำได้
จำได้ครับผมจำได้ครับ
ร้องใหญ่เลย
แย่ครับผมดีครับผม
ดีใจใหญ่เลย
สาวแล้ว
นู่นแม่อยู่นู่นลูกไปไหน
ได้จะบอกอะไร
เออเออจำเออของไปโอ้
สบายดี
ร้อง
ร้องเหรอคะใช่ค่ะ บอกบุญร้องนะคะ เก่งมาก
น่ารักมากเลยนะพี่คณิษฐา ว่าสอนด็อกแดกอีกจำจะจำได้ไหม เป็นด็อกแดกด็อกแดกขอบุญด็อกแดก
ไหนไหนไหนแม่
ตัวอ้วนมากนะคะคุณแม่หนาตึ๊บเลย เล่นกับพ่อ เล่นกับคุณแม่ใหญ่เลย วันที่ไปก็เสียงแบบนี้กลับมาก็เสียงแบบนี้เลยนะบอบุญใช่ค่ะ
ใครเคยอยู่ตรงนี้
ไม่จิ๋วไม่จิ๋วแล้วใช่นะคะพี่สุดารัตน์บอบุญร้องดีใจได้เจอแม่หรอใช่นะคะ ดีใจได้เจอพ่อควานแม่ควานด้วย หิวกล้วย ทำผลไม้ต้อนรับบ่อบ่อ บ่อบุญอยู่นะแม่แม่
ไหนไหนกินถั่วนี่นี่นี่
ผมจำแม่ได้เลยร้องนะคะ
นี่ผลไม้นี่นี่
จัดโอเคต้อนรับแล้ว
กินก่อนเลย ยังจำกันได้อยู่นะคะร้องใหญ่เลย <laughs> ก็ห่วงกินมาก อันนี้อุงอิงอุงอิงมีกระดิ่งแต่ว่าบอบุญไม่ได้ใส่นะคะ
ยายกินด้วยลูก ยายกินด้วยยายกินด้วยยายกินด้วยยายกินไหมยายกินไหมยาย
เลยกินเลยโอ้
แต่นี่แต่เงิน
วันแห่งมีความสุขมากๆเลย
ยายถึงไหมยาย
ถึงแต่
ครับ เออใช่หมุน
โอ้รู้จักจับใส่
ดีๆหมุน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 ก่อนหมุนดีๆหมุนดีๆเดี๋ยวหมุนก่อนเออหมุนก่อนหมุนดีๆหมุนดีๆหมุนดีๆเออหมุนดีๆหมุนเองอ่ะหมุนดีๆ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 
ครูอ้อย ห่วงหนักกว่าห่วงหนู
ห่วงนะ
โอ้ห่วงหนักกว่าห่วงหนูนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่นงนงรักนะคะ เป็นลูกแรก
เอาหมุนดี
เป็นลูกแรกก็เลยปล่อยนะคะ
ๆอ่ะหมุนดีๆ
เป็นความเชื่อ
ห่วงมันหนักกว่า
แก้เคล็ดนะคะแม่แม่จ๋า
อ่ะหมุนดีๆหมุนดีๆลูกหมุนดีๆเออหมุนดีๆหมุนดีๆเออหมุนดีๆเอาหมุนดีๆ
สวัสดีพี่อาร์มค่ะ
หมุนดีๆหมุนดีๆ
โอ้โอ้โอ้เก่งแท้
ห่วงมันหนักกว่าตัวนั้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนก็ไปเอาห่วงห่วงห่วง
ตัวนั้นเบาบ่เบา
เบา
เออตัวนี้มันขึ้นหนักๆมันมีน้ำมีน้ำโอ้มีน้ำซะพ่อเหรอแม่
มีน้ำหรือเปล่า ของบอกเพชร
แล้วเราไม่เอาอิงหมุนมันเป็นน้ำตัวนั้นเออน้ำมันแรงลุกลักลุกลักลุกลักนะ
ได้โยกแล้วไม่หยุดง่ายนะคะ
บุญ
บุญบุญบุญมาเร็ว
เดี๋ยวเอาเนี่ยเอามาเนี่ยเดี๋ยวมันเฮ้ย ไปไป ไปดิไปไปเดี๋ยวไปดิ
เชือกแดงไปไหนบ่บุญ ขาดหรือเปล่าได้ยินว่าขาดนะคะคุณแม่
โชว์แล้วค่ะเปิดเพลงเต้นกับอีกเลยนะบอกเพชรเต้นโชว์คู่กับบอกบุญเลย
แม่ลูกคู่กันแล้ว
บอกเพชรอ่า
หมุนดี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 
โอ้ยโชว์โชว์แม่ก็โชว์แล้วหนูก็ต้องโชว์
หมุนดีหมุนดีหมุนไปหมุนลงไปหมุนดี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 หมุนไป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 หมุนดีหมุนดี
ดีใจ
หมุนหมุนเออเอาเออ
โอ้เก่งแท้
แม่โบบี้บอกเก่ง
เขาพัฒนาว่า เขามี บอกบุญมีไม่รู้ว่าอายุกี่ปีเก้าปีผมศาสตร์อุทยาน สิบปีพอดีเนาะ อ๋อที่เขาคลอดบอกบุญมีสิบปีนะครับผม
น่ารักมากนะคะแม่แม่ <laughs> พี่ถูยายแล้ว
ยาย
แด่เธอผู้ที่ข้าพเจ้ารักหมดหัวใจ ขอให้เธอปลอดภัยในระหว่างที่เธอเติบโต
เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของ